ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะครับ ก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง พี่ต่ายจะมีปล่อยรถทางคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองจะมีปล่อยรถทั้งหมด สอง คันนะครับ ของพี่ต่าย หนึ่ง คัน ของน้องโจสกายวิว แล้วก็ของน้องเหมียว หนึ่ง คัน เป็นของที่ไหนพี่ต่ายไม่แน่ใจนะ แต่ของพี่ต่ายเป็นพระพาชัย แล้วก็ รถมันมีการแต่งทั้งคู่ เดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายของพี่ต่ายก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวถ้าว่าง จะไปถ่ายของน้องเหมียวให้เนาะ จะได้ดูว่าเฮ้ยถ้าเราจะแต่งรถแบบนี้มันคือไหมสีนี้ใส่แบบนี้มันคือไหมเออไปไปดูกันสายแล้ว <laughs> ครับ แล้วก็จะเป็นคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้เออคันนี้จะเป็น เอฟ ซี ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอพระพราชัยนะครับ เป็นของน้องโจ้สกายวิว ติดตามทั้งทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ทางเพจ Facebook ของพี่ต่ายเลยทีเดียว โดยคันนี้ออกเป็นชื่อของคุณแม่รองชัยศรีลำนั่นเอง คันนี้เห็นว่าเฮ้ยพี่ต่ายผมอยากได้รถแบบนี้ไอ้พี่ต่ายเอาลงช่อง YouTube อ่ะมันสวยดีแล้วก็เห็นรูปนิ่งในเพจนะครับ โอ้มันสวยมากๆน้องสาวอยากได้แบบนี้เลย ส่งรูปมาให้ดูคุยเงื่อนไขจบปุ๊บปั๊บ แล้วก็รถมาก็จัดการแต่งให้แบบทันใจเลยทีเดียวเคลียร์ให้จบอ่าน้องโจ้ครับ เดี๋ยวรถจะลงภายในอาทิตย์นี้นะครับ พอรถลงมาถึงน้องโจ้รีบมาจ่ายเงินเลยนะ แล้วก็พอเสร็จเมื่อวานปุ๊บ วันนี้ผมจะรับรถเลยพี่ต่ายอ้าวได้ครับจัดให้ แต่เรานะครับเจ้าตัว เจ้าตัวนี้นะครับน้องไม่ได้ออกเพียงคันเดียววันนี้น้องมีเพื่อนด้วยเดี๋ยวจะพาไปดูน้องเพื่อนกัน แล้วก็ของน้องไม้เด้อเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบทำเอกสารแล้วจะรีบโทรบอกนะจ๊ะไม้จ้าไม้จ๋า <laughs> กดดันมากๆอ่ะคันนี้นะครับของน้องโจที่เลือกใช้จะเป็นเจ้าตัว แคปโฟ หนึ่งจุดเก้า X Series Speed นั่นเอง หรือว่าเราจะรู้จักกันในชื่อเจ้า X Series อ่าเจ้า Speed สี่ ประตูนั่นเองนะครับจะเป็นรุ่นเดียวกับของน้องไม้นะรุ่นเดียวสีเดียวกัน แต่ว่าจะแต่งคนละแบบโอเคแหละคันนี้พี่ต่ายราคาเงินสดของมันเท่าไหร่กันล่ะราคาเงินสดของมันนะครับจะอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทมีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำนะครับสีดำเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองเจ้าตัว X Series คันนี้ถือว่าขายดีมากๆนะครับในช่วงชั่วโมงนี้เพราะว่าเขามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเออคือออกไปก็คือถือว่าคุ้มค่าจากโรงงานเลยทีเดียวรอบคันที่ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวชุดสเกิร์ตคู่หน้าของเขาแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยชุดสเกิร์ตของเขานะครับอันนี้ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะแล้วก็รุ่นอื่นสามารถซื้อไปติดตั้งเพิ่มได้นะครับในตัวสปีดสี่ประตูคันนี้มีเจ้าตัวไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างไฟตัดหมอกนั่นเองพอมาถึงไฟหน้าของเขานะครับตามแบบฉบับเลยเฮ้ยมันต้องดูดุดันตามแบบฉบับของ Isuzu ใช่ไหมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี สามารถปรับระดับได้ถึงสี่ระดับจากภายในตัวรถอันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นการหักเหของแสงนะที่มันกระพริบอยู่แบบนี้เห็นบอกอาเทนทาง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอ่า ก็กระจังหน้ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นพิเศษเรียกว่าเป็นกระเป็นกระจังหน้าสีดำเงาเลยทีเดียวเพราะว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากรุ่นอื่นนะของแกเจ้า S แกนะสีเทาเจ้า Z แกนะสี โครเมียมแต่ของฉันนี่สีดำแล้วพอสีดำเนี่ยมันมาตัดกับโลโก้ Isuzu สีแดงเนี่ยมันจึงทำให้โดยรวมนะครับของฉันเนี่ยดูมีความสปอร์ตเป็นอย่างมากเลยไม่เชื่อก็ดูเอานะครับสปอร์ตจริงๆด้วยอันนี้ขอถ่ายรูปไว้ละกันสติกเกอร์ตรงฝากระโปรงนะครับแสดงถึง สัญลักษณ์พัน X นะครับเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนวัยรุ่นนั่นเอง อ่าตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็เริ่มมาแล้วนะตอนนี้พี่ต่ายมาทำงานนะครับก็ยังไม่มีใครมาบางท่านสงสัยเฮ้ยพี่ต่ายทำไมต้องมาถ่ายแต่เช้านะครับที่ต้องมาถ่ายแต่เช้าเป็นเพราะว่าตัดเรื่องเสียงรบกวนแล้วก็เขาเรียกว่ายังไงกลัวว่าเฮ้ยมันหามุมถ่ายกว้างๆแบบนี้ไม่ได้นะครับพอเรามาจอดอย่างนี้เดี๋ยวพอช่างเขา test รถใหญ่ test ไป test มาเราจะไปขวางทางเขานั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อเป็นการรักษาชีวิตน้อยๆของพี่ต่ายไว้เฮ้ยกูมาถ่ายแต่เช้าก็ได้ <laughs> เออก็เลยมาแต่เช้านั่นเองซึ่งพวกพี่เปิ้ลรถใหญ่เขาจะไปเอ่อเขาเรียกว่า อบรมที่โคราชเมื่อกี้เขาเจอเราเขายังตกใจเลยนะว่าเฮ้ยเรามาแต่เช้าแต่จริงเขาไม่เคยมาเจอเราแบบนี้ไงเรามาเช้าแบบนี้ทุกวันปกติพี่ต่ายก็อ่ะหกโมงเนี่ยก็ถึงบริษัทแล้วนะครับก็มาเคลียร์งานอ่ะทีนี้มาเข้าเรื่องกันในส่วนของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะครับไม่ว่าจะเป็น Max เดิมของเขาที่เป็น สิบหก เนี่ยหรือว่า จะเป็นเจ้าตัว Maxing ขนาด สิบแปด นิ้ว ซึ่งพี่ต่ายกำลังจะพาไปดูใกล้ๆเนี่ยเฮ้ยพอมันเอามาใส่จัดทรงแล้วนะมันเข้าชุดกับตัวชุดสเกิร์ตที่อยู่ด้านข้างเป็นอย่างมากนะครับสเกิร์ตตัวนี้มารอบคันเลยนะโอ้โหสุดยอดมากๆเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายให้ดูใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับนี่ อันนี้นะครับมันติดตั้งมาจากโรงงานมันจึงเข้าชุดมากๆเลยทีเดียวแล้วทีนี้เราไปดูกันว่าเจ้าคันนี้เขาไปทำอะไรกันมาบ้างรถของน้องโจ้สกายวิวนะครับก็จะมีการใส่เจ้าตัว Maxing สิบแปด นิ้วของ เอ็น ห้า นะจัดว่าโอ้โหท็อปสุดในค่ายของเขาเลยทีเดียวแล้วก็มาพร้อมกับดุมปิดล้อสีฟ้าน็อตสีน้ำเงินครอบคาลิปเปอร์สีน้ำเงินโอ้โหสุดยอดมากๆตัวนี้ไม่ต้องใส่อะแดปเตอร์นะครับเพราะว่าเขาเป็นหกก้านส่วนยางนะครับก็จะเป็นของเวนอมนั่นเองเบอร์ยางที่ใช้ด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เท่ากันนะ ด้านหน้าจะเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นั่นเองก็คือพูดง่ายยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นั่นแหละแล้วก็เป็นขอบ สิบแปด นะครับ ลายยางของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างหน้านะครับจะมีการจัดทรงโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับก็จะยัดได้ประมาณสัก สี่ นิ้วเหลืออีกครึ่งนิ้วจะยัดประมาณประมาณนี้นะก็จัดทรงใส่สตัดปรับเกลียวโหลดลงมา สอง นิ้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูตอนนี้มาดูตรงนี้ก่อนละกันสัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series ก็จะเป็นตัว X แบบนี้เลยกระจกมองข้างของน้องเขานะครับก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี การติดฟิล์มนะครับข้างหน้าก็จะติดแบบ หกสิบ ด้านข้าง แปดสิบ นั่นเองก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยแล้ว มือจับเมื่อวานที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูของน้องไม้นะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่พี่ต่ายจัดการปิดโครเมียมเข้าไปมันยังทำให้โอ้โหเมื่อดูโดยรวมแล้วหรูมากๆทีนี้เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าด้านหลังก็จะเป็น Max ขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับโดยหน้ากว้างด้านหน้ากับด้านหลังจะไม่เท่ากันนะ ด้านหน้าจะอยู่ เก้าจุดห้า แต่พอมาด้านหลังก็จะอยู่ สิบจุดห้า นั่นเองโดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะต่างกันอีกเช่นกันเป็น สอง เจ็ด ห้า สี่สิบ สิบแปด นั่นเองยางเป็นของเวนอมตัวนี้มีการนะครับใส่กล่องโหลดโหลดลงมา สาม นิ้วนะครับแล้วก็จะมีการถอดชุดยางกันกระแทกให้ด้วยเพื่อที่ให้รถมันครับเขาเรียกว่าไม่ตึกๆให้มันนิ่มมากเออ ของเดิมของถอดคืนลูกค้าทั้งหมดแล้วครับแล้วก็คันนี้จะเป็นคันที่สามที่ติดสติกเกอร์มหามงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยตัวนี้จะเป็นของ สาม เอ็ม นะมีของมีไอ้สุภโชคเออรถคู่บารมีมีแต่ซ่อมของพี่ต่ายแล้วก็จะเป็น เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชแล้วก็จะเป็นคันของน้องโจสกายวิวโอ้ดีใจมากๆนะครับอันนี้มีสะท้อนแสงด้วยนะตอนกลางคืนเนี่ยโอ้หัวล้านเหลี่ยมแมปเลยทีเดียวนี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูด้านข้างนิดหนึ่งอันนี้ล้นไหมนิดเดียวนะครับตามฉบับด้านขวาจะล้นกว่าซ้ายแล้วนะไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เวลาที่เปิดก็จะสวยงามแบบนี้เลยเจ้าตัว X Series คันนี้เมื่อมีการจัดทรงนะครับลักษณะของเขาก็จะดูเฮ้ยมันเตี้ยลงบ้างเล็กน้อยมันจึงทำให้มันดูสปอร์ตมากขึ้นไปนั่นเองเพราะว่ามันมีเจ้าตัวชุดสเกิร์ตมาเพิ่มความสปอร์ตให้ด้วยนี่ มือจับนะครับตอนแรกก็เป็นสีเดียวกับตัวรถตอนนี้ก็เป็นสีโครเมียมแล้วพี่ต่ายจัดการให้เรียบร้อยสติกเกอร์ด้านด้านท้ายก็มีมาให้นะของ X Series ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับอันนี้จะเป็นชุดสเกิร์ตของเขา โอ้เดี๋ยวต้องเก็บรูปสวยๆไว้ให้น้องโจ้ละ อืมแล้วก็ค่อยไปถ่ายรถน้องเหมียวกันว่าเป็นรุ่นไหนเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าพี่ต่ายเฮ้ยทำความสะอาดเรียบร้อยหรือยัง อ่าทีนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับของเมื่อวานนะแต่วันเมื่อวานนี้ยังไม่มีการทำความสะอาดวันนี้นะครับพี่ต่ายก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเหลือแต่แว็กด้านข้างนั่นเองเดี๋ยวถ่ายให้เสร็จเดี๋ยวจะค่อยไปแว็กนะครับอันนี้ก็มีการบุนุ่มมาให้แล้วก็พวก ถุงพลาสติกนะครับพี่ต่ายก็เอาออกทั้งหมดแล้วอันนี้เวลาที่ลูกค้าเปิดเข้ามาก็จะโอ้โหมันมีความสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนี่นะครับนี่พร้อมส่งมอบ ยางปูพื้นนะครับเมื่อวานเราไม่เห็นยางปูพื้นเข้าชุดของเขาก็จะเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะ X Series มีตัวชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้ยางปูพื้นเรียบร้อยเดี๋ยวไปต่ายให้ดูใกล้ๆละกันนะครับอันนี้จะเป็นชุดยางปูแท้จากโรงงานนะครับของ Isuzu เลยทีเดียวนี่เขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนี่ไหมเนี่ย อ่า ตรีเพชรตรีเพชรนี่ตรีเพชร accessory นี่ <laughs> ของแท้ของแท้แล้วก็ทีนี้ด้านหน้าพี่ต่ายก็จัดการเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วเช่นเดียวกัน เบาะนั่งคู่หน้านะครับก็จะเป็นเบาะนั่งสีดำแดงเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะที่เอามาทำก็จะแบบนี้เลยดูแลรักษาง่ายนะครับเพียงแค่เราดูดฝุ่นหรือก็เขาเรียกว่ายังไงทำความสะอาดสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งก็พอนะดูดฝุ่นดูดฝุ่นพยายามดูดฝุ่นมันจะได้ไม่สะสมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์พัน เอ็กซ์ นั่นเองก็ต้องบอกว่าโหสุดมากๆเลยทีเดียว อ่ะเรียบร้อยพร้อมส่งมอบแล้วแล้วเราก็รู้กันแล้วเนาะว่าเจ้าตัว X Series คันนี้เขามีเฉพาะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นอ่าเดี๋ยวจะไปดูรถน้องเหมียวกันเดี๋ยวพี่ต่ายขอถ่ายรูปคันนี้เก็บไว้ให้น้องโจก่อนละกันเนาะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยโดยรวมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถน้องเหมียวกันดีกว่าไป